เมื่อหลายล้านปีที่แล้วบนโลกของเรามีสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าไดโนเสาร์ แบ่งได้เป็นพันธุ์กินพืช และพันธุ์กินเนื้อ พันธุ์กินพืชนั้นจะอยู่เป็นฝูงขนาดใหญ่ ต้องคอยวิ่งหนีผู้ล่าอยู่เสมอ ตัวที่เชื่องช้าจะถูกทิ้งรั้งท้ายไว้ให้เป็นอาหารของผู้ล่า ส่วนใหญ่จะเป็นไดโนเสาร์ที่บาดเจ็บหรือไดโนเสาร์ที่แก่แล้วไข่ใบนี้คือไข่ใบที่รอดจากการโจมตีของไดโนเสาร์ตัวเมื่อกี้ มันถูกขโมยไปโดยไดโนเสาร์ตัวหนึ่ง ระหว่างที่มันกำลังจะกินเนี่ยก็มีไดโนเสาร์อีกตัวมาแย่งมันไป แล้วทีนี้มันก็แย่งกันไปแย่งกันมาใช่ไหมแล้วมันก็ทำตกน้ำไอ้ไข่ใบนั้นน่ะมันก็ถูกลอยไปตามแม่น้ำไปเรื่อยๆใช่ไหมแล้วมันก็มีไดโนเสาร์บินได้ตัวหนึ่งอ่ะมาเก็บไป คือมันก็จะเอาไปให้ลูกมันกินนั่นแหละ ลูกมันก็รออยู่ที่รัง แต่ทีเนี้ยมันก็มีนกมาแย่งที่จะกินไข่ ไข่มันก็เลยตกลงไปที่ป่าแห่งหนึ่ง คือในป่าเนี่ยมันก็เป็นที่อยู่ของลิงใช่ไหมลิงแม่งก็สงสัยก็ว่าเฮ้ยอะไรหล่นลงมาว่ามันก็เลยเข้าไปดูกัน พอลิงมันไปแกะดูเนี่ยมันก็เห็นว่าเป็นไดโนเสาร์ใช่ไหมแล้วมันก็เอามาเลี้ยงกัน พอไดโนเสาร์มันโตเนี่ยมันก็เป็นเพื่อนเล่นกับลิงพวกนี้ แต่มันจะมีประเพณีหนึ่งของไอ้พวกลิงก็คือประเพณีหาคู่ ซึ่งไอ้ลิงตัวเนี้ยมันก็ทำตัวเป็น life coach ในการหาคู่ ตอนนี้มันก็มาซ้อมบทจีบสาวอยู่ พอวันจริงมาถึงเนี่ยมันก็โชว์เฟี้ยวเลยแบบเทพมากเลยดูท่ามันนะประมาณว่าข้านี่แหละวงการบอยแบนด์แห่งลิง สุดท้ายก็ตามนั้นแหละครับ ไม่มีคู่ แต่เรื่องนั้นยังไม่ใช่เรื่องใหญ่ เมื่อจู่ๆก็มีลูกไฟตกลงมาจากฟ้ามากมายไอ้ลูกเล็กนี่ยังไม่เท่าไหร่ สุดท้ายเจอลูกใหญ่เข้าไปเนี่ยตูมตกลงทะเลควันของมันเนี่ยยังกระดอกเห็ดของนิวเคลียร์ ระหว่างที่ลิงมึนๆกันอยู่คลื่นกระแทกก็จู่โจมพวกลิงทันที พวกเขารู้ว่าอยู่ที่เนี่ยมันไม่ปลอดภัยแล้วจึงได้พากันอพยพหนีออกไป การอพยพอ่ะก็จะอยู่ในรูปแบบที่ลิงอ่ะใช้งานไดโนเสาร์ลิงมันก็จะอยู่บนหลังไดโนเสาร์แล้วก็ให้ไดโนเสาร์เดินไป ระหว่างเดินทางมันก็เจอกับไดโนเสาร์กินเนื้อใช่ไหมแล้วมันก็เลยต้องวิ่งหนีไดโนเสาร์กินเนื้อพอวิ่งมาจนพ้นแล้วเนี่ยมันก็เจอเข้ากับฝูงไดโนเสาร์ที่กำลังเดินทางอพยพอยู่ ด้วยความที่กลัวจะถูกล่ามันก็เลยเข้าไปรวมอยู่กับฝูงไดโนเสาร์ฝูงใหญ่ฝูงนั้น จุดประสงค์ของไดโนเสาร์ฝูงเนี่ยก็คือการหาพื้นที่ทำรังแล้วก็พื้นที่หาอาหารกิน คือหลังจากที่อุกกาบาตตกลงมาเนี่ยทั่วโลกมันก็กันดารอาหาร แล้วก็ทุกๆเผ่าพันธุ์เนี่ยก็ต้องเดินทางหาอาหารกันใช่ไหมแต่มันมีกฎอยู่อย่างหนึ่งคือคนที่เดินช้าหรือคนที่ถูกรั้งท้ายก็จะต้องโดนกินเป็นอาหาร ระหว่างเดินทางเนี่ยมันก็จะมีพวกกินเนื้อคอยเดินตามหลังมาเรื่อยๆ แต่นั่นก็เป็นแค่พวกกินซากไอ้พวกตัวที่กินเนื้อแบบจริงๆก็คือไอ้สองตัวที่แขนสั้นๆนะหรือที่เขาเรียกกันว่าคานาทอเนี่ยพอเดินทางมาถึงทะเลสาบนะหัวหน้าฝูงมันก็หอนดีใจว่าแบบมันเจอน้ำแล้วทุกคนก็ดีใจที่จะเจอน้ำแล้ว พอมาถึงมันก็ต้องเหวอเพราะว่าทะเลสาบที่เคยมีน้ำอยู่เต็มเนี่ยตอนเนี้ยมันกลายเป็นทะเลทรายไปแล้ว ระหว่างที่ทุกคนกำลังหมดหวังพระเอกมันก็หัวใสขุดน้ำบาดาลขึ้นมากินพอไอ้พวกที่เหลือรู้ว่ามีน้ำเนี่ยแม่งก็ออนเข้ามาเลย ต่างคนต่างหิวมันก็เลยตีกันแย่งน้ำอยู่ตรงนั้นแหละไอ้รองหัวหน้าฝูงมันก็ออกมาสำรวจข้างนอก แต่ว่ามันเห็นท่าไม่ดีมันก็เลยจะกลับก่อน ยังไม่ทันพูดจบเลยเพื่อนมันก็โดนลากไปแดกซะแล้ว มันก็เลยรีบกลับมาบอกที่ฝูงว่ามีไดโนเสาร์คานาทอร์เนี่ยไล่ตามมันอยู่ หัวหน้าฝูงจึงได้ทำการอพยพฝูงทันที แต่ว่าก็มีไดโนเสาร์แก่ที่เดินตามฝูงไม่ทัน การเดินทางครั้งนี้จึงออกแบ่งเป็น2พวก ระหว่างที่ทีมคนแก่เดินอยู่เนี่ยมันก็เจอกับรองหัวหน้าฝูงกำลังบาดเจ็บอยู่ เขาจึงได้เข้าไปช่วยรองหัวหน้าฝูงแต่ก็ถูกไล่ออกมา ทีมไดโนเสาร์แก่จึงได้ไปรออยู่ในถ้ำเพราะว่าฝนตก รองหัวหน้าฝูงทนหนาวไม่ไหวจึงขอเข้ามาอยู่ข้างในด้วย พวกลิงก็ได้ใช้สมุนไพรในการช่วยรักษาแผลของรองหัวหน้าฝูง ระหว่างที่พวกเขากำลังนอนหลับอยู่นั้นไดโนเสาร์กินเนื้อ2ตัวที่มีนามว่าคานาทอก็ได้เดินทางเข้ามาที่ถ้ำ พวกเขาพยายามจะหนีเข้าไปข้างในแต่พลาดท่าทำหินตกลงมาทำให้ไดโนเสาร์กินเนื้อรู้ว่าข้างในนั้นมีสัตว์ชนิดอื่นอาศัยอยู่ ด้วยความหิวไดโนเสาร์กินเนื้อเข้าจู่โจมทันที รองหัวหน้าฝูงเข้าต่อสู้เพื่อปกป้องพวกพ้อง ด้วยแรงกระแทกทำให้หินที่อยู่บนเพดานนั้นถล่มลงมา รองหัวหน้าฝูงและไดโนเสาร์กินเนื้อ1ตัวได้เสียชีวิตในเวลาไล่เลี่ยกัน เมื่อมาจนสุดทางลิงมันก็โกยหินออกแล้วมันก็เห็นแสงลอดออกมาทำให้รู้ว่าข้างนอกยังมีทางไปต่อ จากนั้นทุกคนจึงช่วยกันดันหินออกและค้นพบกับดินแดนที่เต็มไปด้วยความอุดมสมบูรณ์ที่เหมาะแก่การทำรังและวางไข่ อีกด้านหนึ่งไดโนเสาร์ฝูงใหญ่กำลังเผชิญกับปัญหา ไม่สามารถข้ามหน้าผาไปได้ หัวหน้าฝูงจึงแนะนำให้ทุกคนดันทุลังปีนขึ้นมา พระเอกของเรารีบวิ่งมาเสนอว่ามันมีทางที่ง่ายกว่านี้โดยการอ้อมไปข้างหลัง เมื่อความเห็นไม่ลงรอยทั้งสองจึงได้เข้าต่อสู้กัน คนไม่ใช่ทำอะไรก็ผิดทั้งฝูงเลือกที่จะไม่ฟังคำสั่งของหัวหน้าและอ้อมไปยังด้านหลัง ระหว่างเดินทางมีไดโนเสาร์กินเนื้อออกมาต้อนรับในทันที ไดโนเสาร์กินพืชได้รวมตัวกันขับไล่ไดโนเสาร์กินเนื้อจนไดโนเสาร์กินเนื้อล่าถอยไป หัวหน้าฝูงนั้นดันทุลังที่จะปีนขึ้นไปให้ได้ ไดโนเสาร์กินเนื้อจึงวิ่งตรงเข้ามาหวังที่จะกินทันที เมื่อมาจนสุดทางจนไม่มีทางไปต่อหัวหน้าฝูงจึงตัดสินใจเข้าสู้กับไดโนเสาร์กินเนื้อ พระเอกของเราเข้ามาช่วยไว้แต่ตัวเล็กไปเดินโดนกระแทกกลับด้วยน้ำหนักตัวที่เยอะเกินไปการยืนอยู่บนหน้าผานั้นทำให้ไดโนเสาร์กินเนื้อตกลงมาทันที มันกัดพระเอกของเราแต่ว่าหนังเขาลื่นมาก ไดโนเสาร์กินเนื้อจึงตกลงไปข้างล่างและเสียชีวิตในทันที หัวหน้าฝูงนั้นเสียชีวิตจากแรงกระแทกในเวลาต่อมา หลังจากนั้นทุกคนจึงพากันเดินทางอ้อมมาและค้นพบกับพื้นที่ทำรัง ไดโนเสาร์ทุกตัวนั้นดีใจเป็นอย่างมากดูได้จากหน้าตาของเขา แต่ละสายพันธุ์ได้ให้กำเนิดสิ่งมีชีวิตน้อยๆคือลูกของพวกเขานั่นเอง และทุกคนก็ใช้ชีวิตอยู่อย่างที่นี่อย่างมีความสุขจนกว่าจะสูญพันธุ์